สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟกันนะครับพัดลมเสียงโคตรดังปิดพัดลมก่อนไม่รู้เสียงเข้าแบบปิดละดังเกินนะฮะก็ วันนี้ re-rank อีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของ rank ใหม่กับ Marvel Snap นั่นเองนะครับ ก็ season นี้แน่นอนนะครับ What if นะฮะสมมุติว่านั่นเองนะฮะก็จะเป็น การ์ดจากซีรีส์ What if ดูทาง Disney Plus นะฮะไม่มีสปอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามสะดวกนั่นเองเนาะก็ สิ้นสัปดาห์นี้ดีseason นี้ดีหน่อยมันมีการ์ดอยู่ มันมีการ์ดสปอตไลท์ให้ว่า5ใบไม่รวม season pass เพราะฉะนั้นก็จะ เก็บยาวๆได้นะครับ มีการ์ดใน Conquest เป็นNegasonic Teenage Warhead คุณพ่อคิดว่าค่อนข้างโอเค เพราะว่าเป็น pool 3เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นดีกว่าให้ pool 1 pool 2เนาะก็จะมีเนี่ยสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่7สัปดาห์ที่5นะฮะ5 week แล้วก็ เดือนนี้ไม่มีอีเวนต์พิเศษอย่างพวก High Voltage Sanctum หรือ Deadpool Diner ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นก็ เก็บของกันได้ยาวๆนะ เล่นกัน5 week เต็มๆ นั่นเองนะฮะ แล้วก็วันนี้เรามาเล่นซึ่งเพราะอย่างที่เห็นในปกนะรวบมาอยู่ในคลิปเดียวกันแล้ว เพราะว่าทั้ง Goliath แล้วก็ทั้ง Captain Carter ผมก็คือว่ามันเล่นด้วยกันค่อนข้างจะโอเคนั่นเองเพราะมันเป็นการ์ด ongoing ทั้งคู่นะฮะ การ์ด season pass วันนี้ก็จะเป็น Captain Carter นะฮะ 4-3 ต่อเนื่องนะครับ จะเพิ่มพลังการ์ดใบอื่นในแถวหลังของพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่เป็นกิมมิคหรือว่าเป็นลูกเล่นใหม่ของ Marvel Snap ในตอนนี้ก็คือการวางการ์ดอยู่ข้างหน้า วางการ์ดอยู่ข้างหลังและเกิด skill นั่นเองนะครับ ก็คือข้างหน้าคือไอ้สองตัวบนน่ะสองแถวสองตัวลงไปก่อนสองตัว แถวหลังคือลงมาที่หลังอีกสองตัวเป็นใบที่3กับใบที่4นั่นเองนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งกิมมิคใหม่ที่จะมาในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะ การการ์ดวางการ์ดไว้ข้างหน้าวางการ์ดไว้ข้างหลังอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ variant ของ Killmonger นะ variant What If นะหรือKillmonger ที่เก็บอัญมณีได้ครบนะ Ultron Killmonger อะไรสักอย่าง ก็เติมเงินเพิ่มก็จะได้นะฮะก็อัปเกรดก็จะได้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ การ์ดที่อยู่ในสัปดาห์ในเดือนนี้ก็จะได้อูอาตูนะหลายคนอาจจะเซ็งนะเพราะว่า ไม่ได้ใช้นะ แต่ก็มันเป็นตัวหลักใน What If โอเคแหละ รับได้นะฮะ มีกรอบ cosmic มีการ์ด variant รับค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ หลังการ์ดก็โอเคนะครับ แล้วก็การ์ด variant อีกใบหนึ่งก็จะเป็น Iron Man ใน What If เหมือนกันขับรถนั่นเองนะฮะ ในสกาเนาะ What If Iron Man ไปสกานั่นเอง แล้วก็ Captain Carter นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น variant ใน What If เนาะ ตอน season ใน season หลังๆ ตอนหลังๆ ก็จะใส่ชุดประมาณนี้นะ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็แน่นอนนะครับ เราจะเล่นเราจะให้ใช้กุญแจเนี่ยจนถึงสัปดาห์ที่ 4 ของเดือนนี้ แล้วก็สัปดาห์ที่ 5 ไอ Hydra Stomper Stumping Stomper Stumping นั่นน่ะ มันจะเปลี่ยนจาก เปิดกุญแจไปเป็นเปิดแพ็คแทนแล้ว เพราะฉะนั้น ตอนนี้คุณพ่อก็อยากจะใช้แต่ว่าใช้กุญแจให้หมดก็ไม่ถูกนะ เพราะว่ากุญแจมันจะกลายเป็นโทเค็นเพราะฉะนั้น ก็ตามนั้นนะฮะ ดอกเดียวออกก็คือเรื่องจบนะ Goliat อีสีทองหลองอลำ เอ้ย นึกว่าใช่ นึกว่าใช่ เกวนพูมาเฉย ความเซี่ยวสาร สีทองน่าจะใช่แล้วเนี่ย จบจบกะอ้าว ฮะ เซอร์ซี่ โอ้ มาตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยเหรอ เอาตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยเหรอ นี่เพิ่งสัปดาห์แรกเองนะ พอเถอะ โอ้ เหมา โอ้ double เซอร์ซี่ ได้2,000โทเค็น โอ้ยเหมา แล้วสัปดาห์นี้จะทันไหมเนี่ย 5 2กุญแจอาทิตย์หน้า โอ้ตายแล้ว คือคุณพ่อไม่อยากใช้โทเค็นเยอะมากในตอนนี้เพราะว่า และอยากจะเก็บโทเค็นไว้สิ้นเดือนนั่นเองนะครับ ก็ Goliat นะฮะ เป็น 2-1 ต่อเนื่องบวกพลัง1ตามการ์ดต่อเนื่องใบอื่นในสนาม ไม่จำเป็นต้องลงนะ แค่เห็นเพื่อนที่เป็นต่อเนื่องก็บวกพลังแล้ว โคตรง่ายนะ และเก่งด้วยนั่นเองนะครับ ก็ Goliat จะเป็นแก๊งของ Ant-Man เนาะก็ถ้าใครติดตามชม Ant-Man ก็น่าจะเข้าใจนะฮะ ในหนังชื่ออะไรนะ พี่ฟอเรสต์วินเทเกอร์ปะถ้าจะไม่ผิดที่เล่นใน Iron Man ไอ Ant-Man 2อ่ะใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck พิมพ์นิยมนะ พิมพ์นิยมของ ongoing Captain Carter ในตอนนี้ก็จะเป็นพวก Ant-Man Goliath Ravonna Renslayer นะฮะ กัปตันอเมริกาแซมมิสเตอร์แฟนตาสติกกัปตันอเมริกาสตีฟเนาะคอสโมซูเปอร์สเกลนะครับ Captain Carter มูนสโตนไอรอนแมนแล้วก็ <coughs> สเปกตรัมซึ่งตอนเนี้ย คุณพ่อคิดว่าคุณพ่อจะเอาคอสโมออก เพราะว่า ตอนจริงๆ คุณพ่อเขาอยากใส่คอสโมไว้นะ แต่ว่า ขอเอาออกก่อน เพราะว่า อยากจะใส่มิสทีก อยากใส่มิสทีกเข้าไปใน deck เหลือเกิน เพราะว่าเราใส่ลาวันน่าแล้วไง แล้วมันอยากใส่อ่ะมันสมควรที่จะใส่ เพราะถ้าไม่ใส่ลาวันน่ามันจะเป็นลด energy ให้ Goliat หนึ่งใบไอออนแมนใบที่สองแล้วก็ใบที่สองก็จะเป็นมิสทีกเนาะ อ๋อแล้วก็มีเพนเตอร์แฟนตาสติกใบหนึ่งก็ถือว่าโอเคเป็น พิมพ์นิยมของ Captain Carter ในตอนนี้นั่นเองจะเป็น deck ongoing ล้วนๆ แล้วก็ปิดด้วยอะไรปิดด้วยไอออนแมนกับ มิสทิกหรือไอออนหรือว่าจะปิดด้วยสเปกตรัมก็ได้มูนเป็น deck หนึ่ง deck ที่ค่อนข้างจะแพง เพราะว่า มีทั้งมูนสโตนมีทั้ง Captain Carter กัปตันแซมค่อนข้างจะแพง แล้วก็ Goliat อีกเป็น deck ที่แพงพอสมควรนะฮะ อีก deck หนึ่งที่เตรียมไว้จะเป็น Doom เนาะ Doom 2099 ที่ใส่ Captain Carter ไป คุณพ่อคิดว่าน่าจะโอเค เพราะว่า Captain Carter มันไม่ได้บอกว่า buff ให้ ongoing เหมือนกับไอออนเหมือนกับกัปตันอเมริกาใส่สตีฟมัน up ให้ทุกตัวที่อยู่ข้างหลังมัน เพราะฉะนั้น โล่ปกป้องได้ทุกคน และถ้า Captain Carter ก็บวก3 deck มันไม่ได้บวกอะไรให้มันเยอะอยู่แล้ว อาจจะไปใส่คู่กับสตีฟอาจจะบวกได้เยอะขึ้นหน่อย เพราะว่าสตีฟ buff ให้แล้วก็ buff ให้อีกรอบหนึ่ง นั่นเอง อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึโอ้ โอเค Moonstone มา buff ให้ Goliat ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ที่เราใส่ชีอากาตันชิลมาทำให้ Goliat อะได้บวก1แน่ๆการันตี1ใบ เพราะว่าชิลเป็น ongoing นะฮะ วันนี้น่าจะเจอพวก ongoing ค่อนข้างเยอะเพราะเลยใส่ Super Skrull มา แซม แล้วก็ใส่ Goliat แล้วก็ลงคู่กับ Moonstone ได้ เด็กบัมจี้นะตอนตรงข้าม Goliat ลงมาก็จะเป็น4 Goliat 4นะ เขาจะปั๊มจี้ให้เพนนีพาร์เคอร์เนาะ อ๋อแล้วก็ในร้านค้าวันนี้มันจะมี ใบใหม่อย่างแพ็คใหม่อย่างแพ็คของ เจอะไรนะ เจเฮล่าสวยมากนะคุณพ่อแนะนำว่ามีก็ดีนะ Moonstone จะก๊อป Goliat นะฮะ คุณพ่อที่ลองมาคุณพ่อคิดว่า Goliat ค่อนข้างคุ้ม ที่จะเล่นนะมันเก่ง เนี่ย มันใช้ง่ายเรื่องของเรื่องคือมันใช้ง่ายนะ ตึ๊ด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  ถ้าเรา ล็อกเลนนี้ แล้ว turn ต่อไปก็ลงเป็น Fantastic Fantastic ได้นะ เพราะว่ายังไงโล่เรา move ได้อยู่แล้ว ล็อกซ้าย Spider เขา move ไปได้แต่ว่า ถ้าเราไม่โดน Enchantress ก็คือว่าเราชนะได้นะ แพ้แค่ Enchantress ตัวเดียวเนาะ เพราะว่าข้างจะบวกไปข้างละ9 แต่คุ้มเหรอ ลงเป็น Captain กลางก็จะใหญ่ด้วย เพราะว่าซ้ายยังไงเขาก็มาไม่ได้อยู่แล้ว ลงเป็น Captain คุ้มกว่า ก็มูฟได้ โอ้เฮล นั่นไง ถึงอยากใส่คอสโมไง deck แพ้แค่ Enchantress ตัวเดียวอะ deck เน่าเลยอะ deck แบบเน่าไปเลย แต่ยังชนะ
ไกลกว่าเร็วกว่า
หรอ โอ้ แพ้แค่ Enchantress คือ deck ตอนเนี้ย แพ้ Enchantress ตัวเดียวเลย ใส่ถึงอยากใส่คอสโมมาเพราะว่า อย่างเงี้ยแหละ นั่นเองนะฮะ คิดไว้แล้วต้องเจอ Enchantress แน่เลย อีกตาหนึ่งถ้าโดนอีกจะใส่คอสโมแล้ว จะเอา มิทีออกใส่คอสโมแทนนะ เศร้าเลย ผมนี่เศร้าเลยนะฮะ display แบบนี้เดาไว้แล้วว่าน่า bot นะ bot กิน bot นะ เจอ bot คุณพ่อก็จะ snap ไปก่อนเลยนั่นเอง ก็เดี๋ยวลงเป็นลาวันน่า แล้วเราสามารถลงเป็น Captain Carter คู่กับมิสเตอร์แฟนตาสติกได้นะ คุ้ม เอ้ย ไม่ใช่ Captain Carter เลย ลงมิสเตอร์แฟนตาสติกคู่กับ Goliat แต่ว่าไม่มา แต่ปัญหาคืออะไร คือ Goliat ยังไม่มานะ ตอนนี้ค่อนข้าง chill นะว่าน่าจะเป็น bot
ไงเพื่อน ข้าขอ
อือฮึ โอเค กินกับลิน double double ได้ เธอหน้าลงเป็น Captain Carter ข้างขวา เพื่อที่จะให้ buff ให้ไอรอนแมนได้ใน turn ต่อไป ว่าจะลง Goliat ซ้ายไม่ทันละ โอ้ กลับมาห้าเหมือนเดิม อือฮึ อือฮึ Carter ไอรอนแมนคุ้มลง turn ถ้าดูก่อนว่าอะไรขึ้น ถ้าไม่งั้นก็ลง turn 6ได้ไอรอนแมนคู่กับแอนท์แมนได้ โอ้ สตอร์ม สตอร์มอาจจะอย่างนี้อาจจะลงซ้ายละ เยอะแยะไม่ขึ้น ขึ้นเป็นก้อนหิน โง่ๆ กลัวมันปากอบลินนะไม่ใช่อะไร เพราะบอท เอาแน่เอานอนไม่ได้ บทจะเก่งก็เก่งบทพี่จะอ่อนก็อ่อนเหลือเกิน น้อยชนะซ้าย โอเค buff ให้ Carter กลับมาเหมือนเดิม ไอรอนแมนกับ ตันพ่อลงไอรอนแมนคุ้มกว่ามันจะได้พลังจาก Carter ด้วย เป็น3ไอรอนแมนนะ ไม่ใช่ไอรอนแมน0นะมันเป็นไอรอนแมน3จาก เจ Carter นะฮะ อือฮึ นั่นแหละ กินบอทนะ โอ้โหเป็นไอรอนแมน5คือถ้า Captain Carter buff ได้ buff อีกมันก็จะบวกพลังให้ข้างหลังอีกนะก็คือ Captain Carter มีพลังเท่าไหร่ให้ข้างหลังเท่านั้นเลยแบบเต็มเต็มจุกๆแน่นๆนะฮะ Moonstone มา deck นี้ค่อนข้างดีอย่างที่บอกเนาะแล้วก็วันนี้แนะนำว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้าจะเล่น deck นี้ใส่คอสโมไปไม่แย่ไม่แย่เลย เพราะ Enchantress เขาเล็งเลยสักเลนหนึ่งอะโดนแน่ Enchantress อยู่ที่ว่าเลนไหน ถ้าเจอคนเนี่ยแบบ คือไม่ถ้าเขาเล่นแบบถ้าเขาไม่เล่น ongoing เขาลง Enchantress แน่แต่ถ้าเขาเล่น ongoing เขาก็จะใส่ ไอ้นี่เหมือนเราSuper Skrull นะฮะ โอ้คุ้มนะ โอ้ locate ดีจัดเลย ลง Captain กลางแล้วก็ Captain สตีฟซ้ายนะว่าจะได้ buff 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 ผมมีคุณลุ้นอยู่นะ เพราะว่าต้องลงนี้เพราะว่าสตีฟมันจะไปกลางนะ สตีฟมันจะอยู่กลางนะสิ โอเคเจอทิ้งมือแน่นอนนะ meta เจอแน่ meta นะฮะ แน่ไม่รอดแน่ meta นี้ แล้วก็ลงอะไรได้ต้องดูก่อนว่าอะไรขึ้นมานะ แน่นอนดราเคน ลากมาก่อน น้อยให้โล่มันใหญ่ก่อน ชกชก มาแล้ว แต่ดราเคนเขาต้องมากลางหมดนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะปล่อยกลาง เหรอ ปล่อยได้เหรอ รู้สึกว่า turn นี้ลงไอออนแมนไม่คุ้ม แต่มันก็โดนกลางอยู่ดีนะ มันลง Goliat แน่ๆแล้วหนึ่งใบ อีกใบหนึ่งจะลงเป็นอะไร ลงเป็นมิสทีก มิสทีกจะได้ควิตเตอร์แฟนตาสติก ขอลองดูหน่อย ลืมไปว่ามันกับไอออนแมนได้นี่หว่า ขวาน่าจะปล่อยนะ เขาลงโมเบียส เขาลงดราเคนได้แค่ใบเดียว ถ้าอย่างนี้ก็ค่อนข้างคุ้ม ลงไอออนแมนได้ ถ้าลง Carter ตอนนี้ไม่คุ้ม มันที่คุ้มที่สุดก็คือไอออนแมนถ้าลงไอออนแมนซ้าย ตรงกลางเนี่ยวัดไปเลย เพียงไงขวาแล้วก็ปล่อยอยู่แล้ว เขาก็ลงยากนะ เพราะมือเขามีตั้ง6ใบ ที่เขาจะลงได้ก็จะมีแค่มัวด็อก พังทิ้งหมด แล้วก็เอา บูซายมายิงยิงยิงอีกทีหนึ่ง ถ้าเขาไม่ยิงโดนไอออนแมนแล้วก็ค่อนข้างคุ้ม หรือยิงโดนไอออนแมน เอามันยิงแค่-2 มันก็กลายเป็น0อยู่ดีก็โอเคก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่า Captain มัน buff ให้ทุกตัว มอด็อก หรือเปล่า เพราะถ้าไม่ใช่มอด็อกก็เล็กเลย มันต้องมอด็อกอยู่แล้วแหละ สาคร สกรซ้ายไปขวาก็ได้ โอ้ย อู้แล้วให้ใคร ให้ดาเคน ปัญญาอ่อน สคอนให้ดาเคน บ้าบอ เกิน นี่บอกเด็กมัน meta นะ meta จัดๆเลย เพราะ Captain Carter นี่งั้นควรจะลง Goliat กลาง แล้วให้ไอออนแมนมาทีนึงมันน่าจะใหญ่กว่านี้ เพราะมันบวกตั้ง8นะซ้ายมันใหญ่อยู่แล้ว ไม่สักอีกอ่ะอีกกี่นาทีละ โอเค คุณพ่อลองเปลี่ยนไปเล่นด็อกเตอร์ดูมมั่งนะ น่าจะ ด็อกเตอร์ดูมอ่ะคุณพ่อคิดว่าตอนแรกเขาก็ลองใส่เป็นแบบ ongoing เยอะๆเลยด็อกเตอร์ดูมแล้วก็ คิดไปคิดมา เราจะทำไปทำไม เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เสกดูมบอทมาอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่ ไอ้นี่เข้าไปเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตัวเหมือนเดิมไปก็ได้ อย่าง ซาบูอย่าง ไซล็อกเหมือนเดิมเลยก็คือเหมือนเดิมเปรียบเลยแค่เพิ่ม Goliat กับ Captain Carter มาแล้วก็มีสเปกตรัมมาปิดแทน หรือจะเปลี่ยนเป็นดูมก็ได้แล้วแต่ว่าจะลงตัวไหน นั่นเอง ก็เหมือนเดิม deck นี้ก็ยังจะแพ้ ให้คอสโมเหมือนเดิมนะ น้องหมาตบหมด นั่นเอง ก็ deck ดูมเนาะไม่ต้องให้ดูกันนะว่ามันมีอะไรเนาะ วอร์ดูม วอร์ดูมที่ไม่ใช่วอร์ดูมแล้ว ก็ใส่เป็นแอนท์แมนแอนท์แมนจริงๆไม่ใส่ก็ได้เอาออกใส่เป็นคอสโมก็ได้ ซาบู Goliat นะฮะเป็นตัวใหม่เนาะไซล็อกกับเพิ่ม deck นี้คุณพ่อเพิ่ม Captain มาเพราะว่า มันมีท่าเล่นเพิ่มขึ้น2 3 4ลงไป2 3 4ได้ Captain 2ตัวใส่ซูเปอร์สเกลนะเผื่อจริงๆซูเปอร์สเกลใส่มาเผื่อเจอ ongoing หรือเจอดูมเหมือนกัน Captain Carter อย่างที่บอกนะมันเอามา buff ดูมข้างหลังได้ ดูมบูมาเวลนะฮะก็ buff ให้ Carter อีกทีหนึ่งได้แล้วก็ด็อกเตอร์ดูม ลงมาปุ๊บมันจะถูกดูมบอทมันจะถูก buff จาก Captain Marvel แล้วก็ บลู Marvel อีกทีหนึ่งแล้วก็สเปกตรัมนะครับแล้วแต่โอกาสว่าอะไรขึ้นก็เล่นอันนั้นได้เนาะ ไต่ deck ไต่ rank เพราะอาจจะ วันนี้พรุ่งนี้อาจ ongoing อาจจะไม่ไหว อาจจะลองดูก่อนอาจจะเล่นแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเล่นเยอะขนาดไหนแต่ว่าที่อาจจะเล่นเป็นไอ้นี่ไต่ rank แทนบอทมีความบอทนะ บอทแบบบอทนะ ได้เสือโฮกมานะก็ถ้าดูมาสักตัวหนึ่งหรือ Captain มาก็โอเคนะ Captain Carter นะ มันก็จะทำให้ ลงได้เร็วขึ้น turn หนึ่ง ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อย่างที่บอกนะมี Goliat สมควรว่าจะใส่ที่สมควรจะใส่แซมเพราะว่าการันตีเลยว่า Goliat +1แน่นอน คุ้ม มันคุ้มที่จะลงไม่ใช่อะไร ลง Captain ขวาไปเลยนะ ถ้าไม่มีตัวอื่นถ้าไม่มีดูมอ่ะ Captain ขวาแล้วเดี๋ยวดงดุกตะดูมขวาซ้าย ขวาสุดท้าย อ๋อบอท บอทชัวร์ 100% อ่ะจริงๆเราจะลงเป็นไอ้นี่ก็ได้นะ ลงเป็น ไอ้นี่ก็ไหวอยู่ ไอ้ยา ไอ้ยา โอเค ยังไงเราลงดูมอยู่แล้ว ยอมแพ้ไง ได้หยีไม่แน่อาจจะไม่ยอมแพ้ พลังมันเยอะ แต่มันคงไม่ Snap กลับมา สรุปว่ารีวิวนี่รีวิวแค่ Goliat ล้วนๆเลยนะ Captain Carter นี่ได้เล่นครั้งเดียวเอง เพราะเจ๊มาช้าเกินนะ ดูมอยู่เหนือทุกสิ่งแบบ double double โอ้ยา White Tiger อ่ะ น่าจะยังไหวอยู่ โอเค ไอ้ยา Goliat อย่างนี้เห็นนะ Goliat ไม่เล็กนะ ผมไม่เล็กนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าใน deck เนี้ยมันใส่ไม่จำสเปกตรัมที่เป็นตัว buff สุดท้ายมันใส่ ออริทริฟแค่2ตัวก็คือซาบูกับไซล็อกซึ่งมันถูกทดแทนมาด้วยบลู Marvel ได้นั่นเองนะฮะ บลู Marvel ก็จะ buff ให้1คืนกลับไปเท่ากับว่ามันจะได้บวก2 Goliat จะได้บวก2เพราะบวกจากลง โกเลลงบลู Marvel ที่เป็น ongoing แล้วก็ได้ buff พลังจากบลู Marvel นั่นเอง โอเค deck มันตบบอทนะแต่ว่า deck มันก็ได้อยู่ก็ไม่ถูกก็ไม่เต็มปากนะมันตบบอทอ่ะอันนี้คนแหละ โอเค อวตารนี่คนแน่นอนเสียตังค์ซื้อนะ อ๋อแล้วน่าจะเล่นไอ้นี่เหมือนกันด้วย ongoing นะฮะเล่นการ์ดใหม่ ฮกปี๊บ สุ่มขึ้นมือหนึ่งใบตึงๆ แซม พ่อบัฟให้แซมสายใหญ่ไปเลย เราจะได้ไม่สู้เรา เพราะเราเล่นดูมไงล่ะ เราไม่ได้เล่น ongoing ธรรมดาเล่นดูม โอเค Goliat มาสวยเอ้ย ซูเปอร์สเกลมาสวยเพราะว่าได้ก๊อป Goliat เขานะ เผลอๆเป็น Captain Carter ป่ะเนี่ยไม่ใช่ละน่าจะเป็นกัปตัน โอ้สวย beautiful เรียกว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ อ้ยยาใส่ดูมเหมือนกัน แต่ดูมเราไม่มา แต่ไม่เป็นไรเราปิดด้วยด็อกเตอร์ดูมอยู่แล้ว ไอ้ยา ตกใจอ่ะตกใจอ่ะ มันจะบวกให้2หวังว่าจะไม่บึ้ม คุ้มปะ จะเป็นไอ้นี่ก็พอ กลางใหญ่มาก ไม่มีโล่ก็ยังเป็น20อยู่ แล้วเราปิดด้วยดูมอยู่เหนือทุกสิ่ง เพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีซูเปอร์สเกลที่มากรอบ1ใบนะฮะซึ่งเขาก็น่าจะลง ดูมเหมือนกันนะฮะ รู้จักสภาพแล้ว ดูมเท่านั้นที่จะคุ้ม เพราะว่ายังไงฝั่งตรงไอ้ซ้ายเราไม่มีใครตายแล้วเพราะว่ามันยิงโล่ยังไงโล่มันก็โดนทุบอยู่แล้วเนาะโล่มันก็ไม่แตก เขาจะลงสเปกตรัมหรือดูมนะฮะแต่ว่าเราอะลงดูมคุ้มสุดเพราะว่าเขามีดูมบอทให้เรา นั่นเองแล้วก็ไม่ Snap หนีแน่หนีแน่แม่จ๋านะฮะบอกเลย โคตรกลายเป็นว่าคุณพ่อยังชอบดูมแอะ คือ จริงๆเขาไม่รู้นะว่าเราน่าจะมีดูมเพราะว่า เขาไม่เห็นดูมบอทเราเขาไม่เห็นด็อกเตอร์ดูมเราแต่เขาเห็นโครงคล้ายๆกันมาน่าจะคล้ายๆกันหมดอ่ะนั่นเอง แต่รู้อยู่แล้วว่าไม่ใส่ Enchantress แน่ทั้งคู่นะเพราะว่า deck เดียวกันนั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้ละกันเนาะกับ Goliath การ์ดใบใหม่ใน Spotlight Clash ที่เกลือ เป็นอาเหมานะฮะเป็นอาเหมา แล้วก็ Captain Carter นะครับคุณพ่อคิดว่าเดี๋ยวต่อไปยูทูบเบอร์ฝรั่งน่าจะมี ทำ Captain Carter ขึ้นมาที่แบบแปลกๆหรือน่าสนใจกว่านี้เยอะ นอกจากจะได้แบบ ongoing ธรรมดาอาจจะมีแบบพวก deck เห็นแล้วตอนนี้เริ่มเห็นแล้วก็จะมีบางคนที่เอามาเล่นกับการ buff อย่าง เล่นกับพวกบรูทเล่นกับพวก Mister Sinister อะไรพวกนี้แบบของฟรีที่ลงมาหรือ มันเพราะว่ามันสามารถ buff ให้ใครก็ได้ที่อยู่ตูดไงเพราะฉะนั้นมันง่ายที่จะเล่นอ่ะแบบ turn สุดท้ายเงี้ยลง Mister Sinister แล้วเราไป buff ให้ Captain Carter ใน turn ที่5ก็ได้หรือ turn ที่4ลงเป็นเกวนพูลงเป็น กาแล็กต้าและ buff มาให้อีก3อย่างเงี้ยอ่ะกลายเป็น Captain Carter 6ลง Mister Sinister turn สุดท้าย turn ที่5 turn ที่6 Mister Sinister 2ตัวพลัง2บวกอีก6เป็น8 8คูณ2เลยนะ หรือจะลง Captain Carter แล้วลงบลูท แล้วแต่ว่าบลูทมันจะได้ที่ตูดมันก็เหมือนกันก็เป็น8เหมือนกันก็ลง3 2อะไรพวกนี้หรืออาจจะลงเป็น มีอะไรกับมี ไอ อะไรนะ ไอ้เจ้า มิสเตอริโองี้จากที่จะกลายเป็นศูนย์ก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะใส่เป็น คู่กับแพทริออตก็ได้ ก็ยิ่งทำให้ไอ้พวกบลูทพวกมิสเตอร์เซเนสเตอร์พวก ไอ้ มิสเตอริโอตัวปลอมงี้บวกไป2อีกก็ไม่ได้ถือว่าแย่แถม ลงมูนสโตนได้อีกก็ โอเคนะมูนสโตนคู่กับซินเนสเตอร์หรือมูนสโตนคู่กับ ไอ้ มิสเตอริโอแล้วมูนสโตนลงมาในพื้นที่เดียวกับ ลงพื้นที่เดียวกับ ไอ้นี่แพทริออต มันก็ได้เนาะก็ ค่อนข้างคุกได้เยอะเอาจริงๆ deck มันค่อนข้างจะไปได้อย่างหลากหลายแต่ว่าวันนี้อัดเช้านะเพราะว่าอย่างที่บอกนะวันพุธเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างเลยมาวันพุธเนี้ย ว่างตอนนี้ <laughs> ไม่ว่างสายรีบอัดแล้วเดี๋ยวรีบอัพให้นะครับก็ถึงแม้จะบอกว่ารีบแต่ก็ได้ดู 6 โมงเหมือนเดิมนะครับก็ ประมาณนี้กับ Marvel Snap นะฮะไปลองจัดลองเล่นลองกดมาได้เลยนั่นเองวันนี้คุณพ่อไปแล้วไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ